ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ปีศาจจะฆ่าทุกคนในหมู่บ้านให้ตายหมดเลยและใครกดไลค์คลิปนี้ผมจะจัดการหมดหมดเลยมานี่นี่แน่เฮ้ไอ้พวกกระจอกเอ้ยนี่แน่นี่แน่เฮ้นี่แน่เฮ้นี่เอาละ โอ้ขอบคุณหลานมานะเห็นไหมครับทุกคนผมปกป้องได้ทุกคนครับผมขอบคุณที่กดไลค์ทุกคนด้วยนะครับ ลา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 โอ้ยปิ้งไก่ดีกว่าปิ้งไก่กินไก่นี่ตัดไม้เลยไม้นี่หอมหอมเลยนะไม้บริชนะอืมแต่ไม่สึกว่าหมู่บ้านมันเงียบขึ้นนะเหลือที่เปง ไอ้นุ่มเห็นตกปลาที่ริตลิ่งเลยเฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเฮ้ยเออใช่นะเอาละกลับบ้านไปกินไก่ดีกว่าเอ้ยเออเอ้ยใครมาอยู่หน้าบ้านมะเฮ้ย อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นใครวะนะเฮ้ยใครอะเฮ้ย อ่ะสวัสดีครับผม สวัสดีครับเออเออมีอะไรหรือเปล่าครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้ชี้หน้ากากก็น่ากลัวเลยเฮ้ยอย่ามายุ่งเว้ยไปไปเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่ายุ่งเว้ยเฮ้ยไปไปเฮ้ยเฮ้ยนี่แน่เฮ้ย นี่แน่โอ้โหโอ้ โห อะไรวะเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยหัวใจเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย ทำไมมันเกิดขึ้นอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นุ๊บอะไอ้นุ๊บ ไอ้นุ๊บไอ้นุ๊บไอ้นุ๊บเนาะ เออเออเออไอ้นุ๊บมาอยู่บ้านด้วยเฮ้ยจะไปวันเฮ้ยเชี่ย มันมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยโน้ตนะ อะไรอะ นะอ่านสิ นี่โน้ตเองไปบ้านลุงสมิธเร็วๆทุกคนอยู่ที่นั่นกันหมดเลยอ๋อนี่คือโน้ตของไอ้นุ๊บเหรอโอเค เออบ้านลุงสมิธอยู่ใกล้ใช่ใช่ใช่ในกล่องเนี่ยอ่าโอเค อย่างน้อยก็มีอาวุธต่อกรมันอยู่ฮึบ ว่าแต่มันคือใครวะเนี่ยฮะอยู่ดีมาโผล่บ้านเราเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น อันนี้ damage แรงกว่าแต่ว่าโอเค สอนว่าหัวใจของมันแน่วะเนี่ยเออ โอเคงั้นก่อนเอาล่ะเราต้องไปรวมตัวทุกคนก่อนฮึบ เอาล่ะตอนนี้เดี๋ยวเอาไงตอนนี้โอเคค่อยๆย่องบ้านของสมิธใกล้ๆเอง มันคงไม่มีมั้งใกล้ๆนี้โอ้โห ยืนดักรอเลยเอาวะไม่อยากสู้ก็ต้องสู้ มาเลยพวกเวรมาดิมา มาดิเฮ้ยมาดิเฮ้ยมาดิอือโอ้โหปัดปัดติโทยเป็นมือเลยโอ้โหเฮ้ย โอเคต้องเข้ามาบ้านสมิธได้ก่อนเฮ้ยจะโอ้โหมันเกลือเลย นี่นี่ว่ามันเดินช้าเดี๋ยวมันเดินช้าฮะโอ้โห ลูสมิธ เอาไปให้ลูสมิธโอ้โหไอ้พวกนี้ไอ้ปีศาจพวกนี้เอ้ยเฮ้ยโอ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 ้ยติดพิษโอ้ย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 พวกนี้โอ้ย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 โหดเกินโหดเกินโหดเกินอืมเฮ้ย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 อย่าเฮ้ยโอ้ยแล้ว โอเคโอเคโอเคโอ้โอ้ยจะโอ้ยโถ่โอ้ยอืมไอ้โถจะมากินไก่ดิถ้ามาเจออย่างเงี้ย เออเออฮึบฮึบโอ้โอ้เฮ้ยฮึบโอ้โห โอเครอวันนี้หนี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 ครับครับเฮ้ยครับขอกินกันแล้วกันนะเดี๋ยวมาจ่ายนี่เดี๋ยวจะ โอเคมา หิวไม่พร้อมนี่เนี่ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าอย่าโอ้ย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 เจ็บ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  อย่าอย่าจริงกับลุมดิอย่าลุมดิเฮ้ยอย่าลุมอย่าลุมดิอย่าลุมอย่าลุมโอ้ยโอ้ยโอ้ยอือ โอ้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  โอ้โอ้เกือบตายเลยโอเคขวานนี่ไปกิน ขวานไปกินขวานไปกินขวานไปกินรู้จักขวานรู้จักปากขวานนะ โอ้ยเออโอ้โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวจะตายจะตายแล้วโอ้ยไอ้พวกนี้มันใครเนี่ยโอ้โหปีศาจพวกนี้ เชื่อน่ากลัวเลย อ่ะโอเคหิวเลือดละ หิวเลือดแล้วไงต่อหิวเลือดไงต่อฮะ โอ้ ตายตายตาย โอ้โห เลยแค่นี้ โอเคโอเครีบไปหาลุงสมิธลุงสมิธลุงสมิธโอ้โหอี หลบไป ลุงสมิธโอ้โอ้หลานโอ้ลุงสมิธอุ้ย โอ้โอ้นี่นี่หลานไม่ปลอดภัยเนี่ยผมไม่ปลอดภัยครับลุงโอ้โอ้กันนอกอันตรายมากนะเฮ้ยแล้วคนอื่นอ่ะไอ้นูบไอ้จอนนี่แล้วก็หมีไอ้มิกกี้อยู่ข้างล่างนะเอ้ยโอ้โอ้ลุง เป็นไงบ้างลุงก็ยังโอเคหลานเอ้ย เออ พวกนี้เป็นใครเนี่ยไม่รู้กันลุงโหลุงจัดการได้เดคอนเดียวโคตรเทพลุง ตานะเอาเราไปหาไอ้นูบคนอื่นสิโอเคนะลุงครับผมอ๋อ โอเค เออเกือบตาย โอ้ข้างล่างนี้โคตรไฮเทคอืม แต่มีใครข้างล่างเนี่ยเฮ้ย อ่ะไอ้ฮัทเอ้ยเพื่อนเพื่อนมาแล้วโอ้เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วเอาเจ้านายมาแล้วโอ้ยทุกคนขอบคุณที่ยังปลอดภัยทุกคนนะโอ้ยนึกว่าจะไปมาแล้วเห็นไปตัดไม้ย่างไก่โอ้รู้ไหมมันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมไม่รู้อ่ะเอ้ยเพื่อนอยู่ดีก็มันผุดมาจากนรกเลยเพื่อนมันน่ากลัวมากเลยโอ้มันน่ากลัวจริงนะเออนะ ผมกลัวฮะเจ้านายฮะโอ้ยไม่ต้องกลัวแต่ว่าโอ้โหหิวข้าวโอ้โหนี่อยู่นี่นานแค่ไหนเนี่ยก็อยู่ได้ประมาณหลายชั่วโมงว่ะโอ้โหนี่ตูตัดไม้หลายชั่วโมงนี่เกิดเรื่องขนาดนี้เนี่ยใช่ดูสิดูสมิธเตรียมพร้อมนะโอ้โหเตรียมพร้อมทั้งดินทั้งทุกอย่างเตรียมตัวอยู่ใต้ดินเลยเนี่ย อย่ากลับรู้ว่าอย่ากลับรู้ว่าแม่งวันนี้วันสิ้นโลกนั่นดิเมื่อกี้โอ้คีย์บอร์ดไปแล้วเฮ้ย เอาล่ะแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โยโย่มันก็โยโย่แล้วก็พบเครื่องมือกับเอเครื่องมือเอเลี่ยนประหลาดเว้ย เครื่องมือเอเลี่ยนประหลาดนั้นมันเป็นเทนเอาเหรออ๋อไม่รู้ดิตอนนี้ฉันก็กำลังนั่งกินข้าวอยู่ดีนั่งกินไก่ใช่ไหมทีนี้มันก็มีปีศาจไปเคาะหน้าประตูหน้าบ้านฉันเลยถีบหน้ามันเอามันมารู้สึกเป็นคนแรกเลยนี่นะไอ้อย่างนี้เลยนุ๊บเออใช่เอ้ยส่วนเราก็เรามาหาลุงสมิธมาทำอุปกรณ์เรามาทำเอ่อใบสีเขียวเพื่อน อ๋อแล้วมิกกี้ไม่รู้ตามหมีมาตามตามหมีมาโอเคเขามาเลยแล้วตอนนี้เออผมกำลังมาคุยกับลุงสมิธอะฮะอืม โอเค ทุกคนมาบ้านลุงสมิธตัวเป็นต้นหมายขอบคุณครับเอาละ งั้นเดี๋ยวไปนะเฮ้ยจะไปไหนอ่ะ เฮ้ยนูบบอกให้นะ ฉันน่ะจะช่วยโลกใบนี้ไว้ ช่วยโลกใบนี้ไว้ <laughs> ช่วยช่วยโลกใบนี้ไว้ได้ตัวจะช่วยหมู่บ้านนี้ไว้เองนะหมู่บ้านที่คนรักทุกคนเอาละ เดี๋ยวไปก่อนนะเอ้ยไปเราเราหลาตัวนะเพื่อนจะได้สู้ๆนะฮะได้เลยฮึบ โอเคทุกคนปลอดภัยไหมอ่ะปลอดภัยดีครับผม แล้วเราจะเอาไงตอนนี้เดีย เออเดี๋ยวนะลุงแล้วนั่นคืออะไรลุงอะไรอ่ะอะไรคือร้านค้าปีศาจลุง เหมือนว่าจะเป็นคนที่แบบประทานพรแต่มั้งประทานพรให้คือเราสามารถซื้อของได้ลุงน่าจะประมาณนั้นแหละโอ้แจ่มเลยลุงทีนี้แล้วผมมีวุฒิต่อกอลุง ไหนดิโอ้ชุดเกราะปีศาจเฮ้ย เป็นหนาป้อมๆเลยโอ้ my god ในชุดเกราะปีศาจทำอะไรบ้างเนี่ยฮะ โอ้ไทยแล้ววิ่งเร็วขึ้นเหรอโอ้โหโอ้สุดยอดเลยเนี่ยทีนี้ไม่ต้องกลัวมันไล่ไล่ไล่ต่อละ <laughs> ต่อไป อาวุธเนี่ยเหรอมีมีหน้าหัวใจอย่างนี้เองเฮ้ยแอปเปิลทองเนี่ยของดีเก็บไปเลยจ้าโอเคอาวุธเหรอ เราไงดีอืม เราจะเอาอาวุธอีกนะ เอาฮานูไหมฮานูน่าสนใจลุงโอเคฮานูฮานูแต่ดอกมันตั้งเยอะโอเค มาฮานูแล้วกันผมจะเป็นฮานูฮึบ อ่ะลุงผมต้องไปหาต้นตอมันเกิดอะไรขึ้นลุงเอ้ยระวังตัวด้วยนะหลานด้วยนายครับผมลุงครับผมจะระวังตัวนี่แน่ผมมีวุธพร้อมทุกอย่างอาหารก็พร้อม เอาละมาสิเว้ย มาสิเว้ยโอ้โหเป็นไงนัดเดียวนัดเดียวจอดเป็นไงโอ้โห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  เป็นไงโอ้ฮานูมันก็โอ้เกินไปโหดเกิน เฮ้ย โล่งเลยนี่เอาละ ยังไม่สามสิบเราซื้อดาบไปสักหนึ่งดีกว่า ร้านค้าปีศาจเอ๋ยขอดาบโหหน่อยดาบไปแล้วกันนะโอ้ นี่มันโอ้ ดาบโลกปีศาจเป็นงี้เองเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยโอ้ยเท่มากเลยหลานเอ้ยเท่จริงนะลุงโอ้สงสัยลุงต้องไปศึกษานะ <laughs> ศึกษาแล้วได้ลุง อ้าย โอเคหวังว่าคงไม่เจอตัวอะไรแปลกๆนะ ฮึบอืมเฮ้ย what is that นั่นอะไรอ่ะหมูปีศาจมันคงไม่โหดหรอมั้งว่าไงจ๊ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันไล่จิกโอ้ยโอ้ยมันไล่จิกโอ้ยเฮ้ยอย่าไล่จิกมันไล่จิกโอ้ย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 มันไล่จิกโอ้ โห โอ้ยเกือบไม่รอดแล้วดีนะว่าเรามีดาบปีศาจอยู่โอ้โหทุบไปเดียวตายเลย อะไรฮะอะไรโอ้ยอะไรฮะอะไรฮะอะไรอะไรฮะอะไรสู้อ่ะสู้อ่ะสู้อ่ะเป็นไงพลังดาบร้านค้าร้านค้าปีศาจที่ทูเป็นไงเป็นไงเก่งกลัวดิเก่งกลัวดิเก่งกลัวดิโอ้โหถึงมากถึงมากแต่แสดงว่าดาบนี่โหดจริงโอ้โหดาบนี่ตีแทบไม่เข้าเลยเนี่ยโอ้ อาดาบปีศาจเอ๋ย เดี๋ยวนะเฮ้ยเฮ้ยโอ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 ้ยเฮ้ยอย่าอย่าเฮ้ยนี่เนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะนั่นมันปีปีศาจขวานยักษ์โอ้โหปีศาจมันทำที่เนี่ยเออหือไม่ไหวแล้วจังหวะนี้สักสักหน่อยแล้วกันผมไม่ตายด้วย โอเคสองที่ตายเหรอสุดยอดเลยอืมฮึบนี่ฮึบโอ้โหเอานะพวกปีศาจทั้งหลายเอ้ยเก็บงานเอ้ย ฆ่าคนหนึ่งมาทุกคนเลยเหรอเดี๋ยวนะถ้ามาร้านค้าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามาร้านค้าเดี๋ยวเอาร้านค้าก่อนฮึบอืม โอเคเฮ้ยมีดาบไม้ค้ายโอ้โหแอปเปิลทองแล้วเนี่ยแอปเปิลทองรวยหนูนี้อืมโอเค เอาใหม่เรื่อยๆเลยต้องการเยอะๆเผื่อตายไปทำไงเฮ้ยโอเคโอเคประมาณนี้กันโอ้ไปอยู่ข้างนอกเต็มเลยโอ้โห บิน ฮึบโอเคมาแล้ว ดาบปีศาจนี่แน่จืบโอ้โห จืบโอ้โหโอ้ยโอ้โหไฟไฟ เออโอ้ยโอ้มันตีมันตีเออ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 เป็นไงฮะเป็นไงฮะเป็นไงเฮ้ยเจ้าปีศาจทั้งหลายคิ้วกลัวคิ้วกลัวนี่คิ้วกลัวนี่ คิ้วกลัว เราจะหมดแล้วถูกเฮ้ยเออเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยแรงเหมือนกันเนี่ยแรงมากแรงมาก โอ้แรงมากเออ โอ้แรงมากโอ้แรงมากเอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ โอ้ โอเค ทุกอย่างโลกแล้วโอ้โห แล้ววันนี้ปีศาจพวกนี้โอ้เดี๋ยวนะ ถ้าเราไปซื้อของมันรอบนึงอะ เอาฮานูไหมวะ ต้องการฮานูเพิ่มเพิ่มเยอะๆเลยเอามายิงแต่ว่า เหมือนจะต้องสุกนะแต่ว่ามันเหมือนขาดอะไรไป บอสใช่ปะ มันต้องมีบอสมาที่นี่สิแต่ว่าแต่ ไอ้พื้นที่แดงคืออะไรอ่ะมีไฟด้วยเฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ ฮะ มันคืออะไรอ่ะ โอเคถ้ามันมีอะไรเราต้องรีบหนีออกเลยโอ้อะไรอ่ะ ราชาปีศาจเหรอฮะตัวเล็กแค่นี้นะฮะกระจอกอ่ะไหนอะไรอ่ะโอ้โอ้โอ้ โอ้ เฮ้ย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 โอ้ยเหี้ยโอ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 ้ยราชาปีศาจโอ้ยแล้วโอ้ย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  อะไรเนี่ยโห ราชาปีศาจโหโคตรโหดเลยเฮ้ย อะไรเนี่ยโห เดี๋ยวนะ นี่ทันตั้งตัวเลยเฮ้ย อะไรเนี่ย ราชาปีศาจของจริงเนี่ยเอาล่ะพร้อมสู้มาดิฮึบมา เออมาดิมาดิฮึบ ฮึบมาดิเฮ้ยเฮ้ยนี่โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยอยากโอ้ยโกงเลยโอ้ยโกงเลยโกงเลยโกงจริงเลยบ้าเฮ้ยมันโหดเงี้ย โอ้โอ้โอ้เฮ้ยโหดจริงเลยฮึบ ฮันโนฮันโนฮันโนไม่ออกโอ้โหย นี่มาดิมาดิมาดิเฮ้ยแต่ปีศาจแล้วโดนธนูนี่เนี่ยมาดิมาดิเฮ้ยมาดิมาดิเออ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  น่ากลัวคนน่ากลัวเลยเข้าแกไม่ได้เลยเข้าแกไม่ได้เลยโอ้ยโอ้ยโถเฮ้ยอ๋อ ตัวแล้วน่ะ โคตรน่ากลัวเลยโอ้ โห ดอกหัวใจเยอะมากเลยอะไรเนี่ย ดาบ infinity อ่ะโอ้โห นี่คือพลังที่ไอ้เจ้าราชาปีศาจครอบครองใช่ไหมเนี่ย โอ้โหโคตรน่ากลัว โอ้เมื่อกี้ตายรอบนึงเลย โอ้โห มันเกิดใหม่ด้วยเหรอโถ่เฮ้ยเอางี้นะเอาละเราจะฆ่ามันจนกว่าจะเกิดใหม่ไม่ได้เลยหี ตายซะเฮ้ยเป็นไงฮะ อ๋อเราของให้เหรอทีนี้ไงเอาละทีนี้มีเจ้าราชาปีศาจเอ๋ยแกจงไม่มันเกิดซะหีเกิดมาแกต้องตายก็ตายนี่แน่เจอแน่หี ฉันจะช่วยหมู่บ้านนี้ไว้เองช่วยโลกใบนี้ไว้นี่ตายซะอีเวนนี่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 